ผมเกรียงศักดิ์ แพงจันทร์นะครับ เป็นเกษตรผสมผสานของอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในฟาร์มของเรานะครับ ผมก็จะ ทำเป็นฟาร์มกบ ฟาร์มแพะ แล้วก็ฟาร์มหมู แล้วก็เป็น เกษตรแบบผสมผสานปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนในการบริโภคนะครับ ก็ทำงานประจำอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนกัน ก็แยกเวลาออกมาทำเกษตร ทางฟาร์มของเราก็จะเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ลูกกบจำหน่ายนะครับ จำหน่ายให้เกษตรกร ที่สนใจที่จะทำ เลี้ยงกบเพื่อ เป็นธุรกิจ และเป็นอาชีพเสริมนะครับ การดูแลกบก็ จะว่ายากก็ยากนะครับ แต่ว่าง่ายก็ง่าย เพราะว่ามันต้องมีเทคนิคมีวิธีการเอาใจใส่ดูแลมัน ต้องมีเวลาให้มันด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีอยู่ประมาณอยู่300คู่ครับ ขั้นแรกเราก็จะพามาดู บ่อพ่อพันธุ์กบนะครับสำหรับพ่อพันธุ์กบกบตัวผู้ ที่พร้อมจะผสมกบตัวผู้เราจะสังเกตได้จากตรงคางนะครับ จะมีกล่องเสียงสีดำอยู่สองข้าง ก็จะเรียกว่ากบเป็นกบตัวผู้ โดยกบที่พร้อมผสม เวลาเราเอามือใส่มันแล้วมันจะกอดอย่างเดียว กอดรัดมันกอดรัด ตัวเมีย โดยกบตัวเมียที่จะพร้อมจะผสมพันธุ์ต้องมีอายุตั้งแต่ 9 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวเมียที่จะพร้อมจะผสมพันธุ์จะมีลักษณะเป็นสากๆอยู่ ข้างท้องนะครับ เราจะสังเกตเราจะลูบดูมันจะเหมือนสากเหมือนกับกระดาษทรายเลยครับ ลูบไปแล้วจะมีเสียงด้วย เสียงสากๆ โดยกบที่ไม่มีไข่ในท้องเลยจะไม่มีตรงนี้ ส่วนมากเราจะใช้แค่ปีเดียวนะครับ ปีเดียวเราก็จะ เราออกแล้วครับ เพราะว่ามันจะให้ผลผลิตที่เต็มที่อยู่ที่ประมาณปีเดียว โดยกบตัวเมียเนี่ยช่วงต้นฤดูเนี่ยกบตัวเมียตัวหนึ่งสามารถให้ไข่ได้ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ฟอง สมมติว่าไข่ออกมาเป็น 3,000 ฟอง จะเพาะออกมาเป็นลูกออสอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ตัว แล้วก็จะพัฒนากลายมาเป็นลูกกบ มาถึงลูกกบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยแล้วจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,500 ตัวถึง 2,000 ตัวแม่พันธุ์1ตัวอยู่ที่ฟาร์มเราก็ใช้อยู่ประมาณ 8 ถึง 12 รอบต่อปีครับ ฟาร์มของเราเนี่ยก็จะมีเทคนิคการเพาะอยู่ ขั้นแรกก็คือการคัดแม่พันธุ์กบ ที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ลงในบ่อ แล้วก็จะเอาตัวผู้ลงไปโดยจะใช้ตัวผู้ ในปริมาณที่มากกว่าตัวเมียก็คือ ใช้ถ้าใช้ตัวเมียอยู่ 10 ตัวอย่างเงี้ยจะใช้ตัวผู้อยู่ประมาณ 12-15 ตัว เข้าไปลงไว้ในบ่อ ผสม แล้วก็ปล่อยให้มันผสมพันธุ์กัน ถึงตอนเช้ามาเราก็จะมีการ แยกกบตัวผู้กับตัวเมียออกจากกัน แล้วก็เราก็จะช้อนเอาไข่ ของไข่กบมา แล้วก็ทำความสะอาดโดยการล้างไข่ให้สะอาด แล้วก็จะนำไข่ไปโรยในบ่อฟักอีกต่างหากครับ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็จะเริ่มฟักตัวเป็นลูกออสนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการอนุบาลลูกออสไปเรื่อยๆนะครับ จนครบอายุ 25-30 วันเนี่ย ถ้าเราจะขายแบบลูกออสเราก็เริ่มขายได้เลยครับ ตั้งแต่ 20 กว่าวันขึ้นไป แล้วจาก 25-30 วันเนี่ยลูกออสก็จะเปลี่ยนวิวัฒนาการกลายเป็นลูกกบเล็ก ประมาณ 40 วันนะครับ ถ้านับจากวันที่ฟักไข่ ก็จะ เริ่มหางกุดกลายเป็นลูกกบ แล้วก็เราจะมาทำการอนุบาลลูกกบให้แข็งแรง ก่อนเราถึงจะส่งขายให้เกษตรกร ก็เริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ1 บาทครับ ถ้าเราไม่ขายตัวละ1 บาท เราก็เลี้ยงต่อไปอีกประมาณอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งครับ กบมันก็จะช่วงนี้ก็จะพัฒนาการเร็วขึ้นมานิดนึง มันก็จะตัวโตขึ้นมาให้เรา จำหน่ายได้ในตัวละ2 บาท ไม่ต้องห่วงเรื่องการกัดกันตาย เปอร์เซ็นต์การรอดสูงครับ ถ้าเรานับจาก รูปกบ ตัวละ1 บาท เราจะนับต่อไปอีกประมาณ 50-60 วัน เราก็จะสามารถขายจำหน่ายเป็นกบเนื้อได้ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่เพศเมียจะอยู่ที่ 4-5-6 ตัวต่อกิโล ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะ 6 ตัวถึง 7 ตัวต่อกิโล กบนี้ก็มีโรคอยู่ประเภท2จำพวกนะครับ ก็คือโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย และโรคที่เกิดจากไวรัส ส่วนมากนี้ เราก็จะเจอเฉพาะโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ก็จะเกิดจาก ปัญหาน้ำไม่สะอาดบ้าง และ ค่า HP ของน้ำเปลี่ยน แล้วก็จะเป็นไนโตรเจนในอากาศสูงเกินไปอย่างเงี้ย จะเป็นพาหะนำโรคให้กบ เราก็จะทำการ ดูแลด้วยการ ใช้ด่างทับทิมเป็นตัวฆ่าเชื้อในบ่อ ทำความสะอาดบ่ออยู่เรื่อยๆครับ เพื่อจะเป็นการป้องกันปัญหาของจุดนี้ได้ อาการของกบที่ติดเชื้อประเภทนี้นะครับ หนึ่งก็คือ ถ้าเป็นกระแตเวียนนะครับ ก็คือจะหมุนรอบตัวเองเลย หมุนควงสว่านรอบตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะไม่หายครับ ก็จะเป็นอยู่งั้นแหละ แล้วก็จะตายไปในที่สุด แล้วอีกหนึ่งก็คือเป็นโรคพวกโรคตาขาวอย่างเงี้ย เราต้องทำการคัดแยกออกครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์รอดนี่น้อยมากแล้วก็ต้องทำการคัดแยกออกจากเพื่อน เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันทุกเย็น เพราะว่าเราจะให้อาหารอยู่2มื้อต่อวัน เช้าอยู่ให้อยู่ที่ประมาณก่อน8โมงอย่างเงี้ย เย็นเนี่ยก็คือก่อนมืดครับ ตัวนี้ก็มีรายได้อยู่ ก็ตกประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ 200,000 บาท เฉพาะขายลูกกบลูกออด สำหรับใครที่จะเดินในสายอาชีพแบบนี้นะครับ ต้อง มีหนึ่งก็คือใจรักครับ เวลาให้มัน แล้วก็ศึกษาข้อมูล แล้วก็ลงมือทำครับ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จเอง